เฮ็ดจังได บ่มีอัน คนเก็บซอยเนาะ ก็เฮ็ดตั๊ว กินเป็นก็เฮ็ดเป็น ลูกหลานเหลนหลอน เฮ็ดนำถ่านพี่น้องเอ้ย กับลูกกับหลาน หลานน้อยข้อยก็เก็บซอยกัน ซอยยาย หลานน้อยก็ได้ ผลม่อมแม่มเบิดนี่ล่ะ ลูกเซาไฮ่เซานา ถ่านพี่น้องเอ้ย กับลูกกับหลาน หลานน้อยข้อยก็เก็บซอยกัน ซอยยาย หลานน้อยก็ได้ ผลม่อมแม่มเบิดนี่ล่ะ ลูกเซาไฮ่เซานา เก็บไปได้จักสอบละ สี่สอบ สี่สอบ มันสามสอบมันหั่น นี่สอบที่สี่ นี่สอบ นั่งขวดถ่านเมื่อย ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน หลานน้อยที่ละเฮ็ดซอย เฮ็ดซอย เก็บซอยกัน โอ้ย บ่เก็บก็บ่ได้กิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ท่านเด้ไอค่ะ พี่พรก็จังซี่ละ อยู่นำหัวมันสวน นำจังซี่ อย่าไปขวดทางใน อย่าไปขวดทางในเนี่ย เอาเก็บหัวนี่ ไม่ได้ขวดออกมานี่ ขวดอันนี้ก็เต็มสอบเลยนี่ ขวดนั้น เฮ็ดจังได บ่มีอัน คนเก็บซอยเนาะ ก็เฮ็ดตั๊ว กินเป็นก็เฮ็ดเป็น ลูกหลานเหลนหลอน เฮ็ดนำ เก็บไปได้จักสอบละ สี่สอบ สี่สอบ มันสามสอบมันหั่น นี่สอบที่สี่ นี่สอบ นั่งขวดถ่านเมื่อย ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน หลานน้อยที่ละเฮ็ดซอย เฮ็ดซอย ถ่านพี่น้องเอ้ย กับลูกกับหลาน หลานน้อยข้อยก็เก็บซอยกัน ซอยยาย หลานน้อยก็ได้ ผลม่อมแม่มเบิดนี่ล่ะ ลูกเซาไฮ่เซานา ถ่านซอยกันเด้อ ก็พอได้นึ่งข้าวพี่น้องค่ะ พอได้หุงได้ปิ้งได้จี่เนาะ พอได้หุงโตเนาะ ก็มีจังซี่ เฮ็ดหยังก็ลงอันนั้นเนาะ เฮ็ดหยังก็ลงอันนั้น ถ่ายอันนั้นเนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเด้อ เป็นยายเปิงล่ะค่ะ มือกระดำ <laughs> เป็นยายเปิงค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ ขออนุญาตเด้อ เก็บถ่านค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน โอ้ย นั่งขวดถ่านเมื่อย ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน หลานน้อยที่ละเฮ็ดซอย เฮ็ดซอย ถ่านพี่น้องเอ้ย กับลูกกับหลาน หลานน้อยข้อยก็เก็บซอยกัน ซอยยาย หลานน้อยก็ได้ ผลม่อมแม่มเบิดนี่ล่ะ ลูกเซาไฮ่เซานา ไอ้อันอัดคลิปอยู่ บ่ต้องเว้า เอาใส่กระสอบ เอาใส่กระสอบพี่น้องค่ะ โตเนาะ ก็มีจังซี่ เฮ็ดหยังก็ลงอันนั้นเนาะ เฮ็ดหยังก็ลงอันนั้น ถ่ายอันนั้นเนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเด้อ เป็นยายเปิงล่ะค่ะ มือกระดำ <laughs> เป็นยายเปิงค่ะ พี่พรก็จังซี่ละ อยู่นำหัวมันสวน นำจังซี่ อย่าไปขวดทางใน อย่าไปขวดทางในเนี่ย เอาเก็บหัวนี่ ไม่ได้ขวดออกมานี่ ขวดอันนี้ก็เต็มสอบเลยนี่ ขวดนั้นเอาไว้ถ้าขวดมื้ออื่น ยังอยู่เครื่อง ได้ละเครื่องหนึ่ง ยังอยู่เครื่องหนึ่งพี่น้อง ฮะ เก็บ ขอโทษขออภัยเด้อ ขออนุญาตเด้อ เก็บถ่านค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน โอ้ย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ จะเก็บให้แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ำมืดละ สวัสดีค่ะ ซอยทีละหั่น เฮ็ดซอยกันพี่น้องค่ะ นี่
อุ้ย
อย่าปาก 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 เงียบ เงียบ เงียบก่อน เฮ็ดจั่งใด บ่มีอันคนเก็บซอยเนาะ ก็เฮ็ดตั๊ว กินเป็นก็เฮ็ดเป็น ลูกหลานเหลนหลอน เฮ็ดนำ ลูกซาวไฮ่ซาวนา เก็บถ่านซอยยาย เบิ่งติล่ะ หลานข่อยเก็บขวดถ่านซอยพุ้น เก็บไปได้จักสอบละ สี่สอบ สี่สอบ มันสามสอบหั่น นี่สอบที่สี่ นี่สอบ บ่ต้องเงียบ บ่ฮู้อยู่ว่าเอิ้น แต่ว่าก็เฮ็ดอันนี้แล้วก่อน เก็บถ่านแล้วเดี๋ยวก็ไปนึ่งขนมอยู่ ขนมก็บ่ทันสุกอยู่พี่น้องค่ะ มาเก็บถ่านซอย เก็บเอาน่ะ มันเต็มกระสอบ ยายขวดก่อน ค่ำมืดละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่เว็นก็ฮ้อนแดด เฮ็ดแต่เว็นก็ฮ้อนแดด พาลูกพาหลานเฮ็ดนี่ล่ะ ชีวิตชาวนา ชีวิตละถ่านซอยกันเด้อ ก็พอได้นึ่งข้าวพี่น้องค่ะ พอได้หุงได้ปิ้งได้จี่เนาะ พอได้หุง ได้อันอัดคลิปอยู่ บ่ต้องเว้า เอาใส่กระสอบ เอาใส่กระสอบพี่น้องค่ะ ลูกซาวไฮ่ซาวนา เก็บถ่านซอยยาย เบิ่งติล่ะ หลานข่อยเก็บขวดถ่านซอยพุ้น ผู้หนึ่งก็มาอันหัวดีแท้บุล่ะ ผู้หนึ่งก็ได้ หลานชายผู้หนึ่งก็ได้ หัวดีดี <laughs> พี่น้องเอ้ย เก็บ เฮ็ดจั่งใด บ่มีอันคนเก็บซอยเนาะ ก็เฮ็ดตั๊ว กินเป็นก็เฮ็ดเป็น ลูกหลานเหลนหลอน เฮ็ดนำ อันคลิปนี้ก็เก็บถ่าน พาลูกพาหลานเก็บถ่านค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณในการรับชมนะ ที่ห้าก็ได้ห้าสอบนี่ละ มื้อนี้ก็สิได้ห้าสอบ ได้ห้าสอบ ของยายสิขวดออกกัน โอ้ย ขวดออกอยู่ก่อน อันนี้ขวดออกนั่นดิ ลูกเก่า พอเงียบ ยายอันนั้น ยายนั่งขวดถ่านเมื่อย ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน หลานน้อยติละเฮ็ดซอย เฮ็ดซอยติละหั่น เฮ็ดซอยกันพี่น้องค่ะ นี่
อุ้ย
อย่าปาก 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 เงียบ เงียบ เงียบก่อน เก็บเอาน่ะ มันเต็มกระสอบ ยายขวดก่อน ค่ำมืดละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่เว็นก็ฮ้อนแดด เฮ็ดแต่เว็นก็กันทีละขวด ไปเก็บซอยทีละ ม่อมเมาเบิดน่ะ จังซี่เราสู้ลูกเศร้าไฮ่เศร้านา เก็บซอยกันเก่า พอเงียบ ยายอันนั้น ยายพี่พรก็จังซี่เราอยู่นำหัวนำสวน นำจังซี่ อย่าไปขวดทางใน อย่าไปขวดทางในเนี่ย เอาเก็บหัวนี่ ไม่ได้ขวดออกมานี่ ขวดอันนี้ก็เต็มสอบเลยนี่ ขวดนั้น โอ้ย ทีละหั่น เฮ็ดซอยกันพี่น้องค่ะ นี่
อุ้ย
อย่าปาก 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 เงียบ เงียบ เงียบก่อน โตเนาะ ก็มีจังซี่ เฮ็ดหยังก็ลงอันนั้นเนาะ เฮ็ดหยังก็ลงอันนั้น ถ่ายอันนั้นเนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเด้อ เป็นยายเปิงล่ะค่ะ มือกระดำ <laughs> เป็นยายเปิงค่ะ อันคลิปนี้ก็เก็บถ่าน พาลูกพาหลานเก็บถ่านค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณในการรับชมนะ เฮ็ดจังใด บ่มีอันคนเก็บซอยเนาะ ก็เฮ็ดตัว กินเป็นก็เฮ็ดเป็น ลูกหลานเหลนหลอน เฮ็ดนำ เก็บไปได้จักสอบละ สี่สอบ สี่สอบ มันสามสอบหั่น นี่สอบที่สี่ นี่สอบ อันคลิปนี้ก็เก็บถ่าน พาลูกพาหลานเก็บถ่านค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ อันจะบ่ให้เฮ็ดก็จักสิไปเอาคลิปทางใด จักไปถ่ายคลิปทางใด คอนเทนต์ก็อยู่รอบตู้เก่า พอเงียบ ยายอันนั้น ผู้หนึ่งก็มาอันหัวดีแท้บุล่ะ ผู้หนึ่งก็ได้ หลานชายผู้หนึ่งก็ได้ หัวดีดี <laughs> พี่น้องเอ้ย เก็บถ่านซอยกันเด้อ ก็พอได้นึ่งข้าวพี่น้องค่ะ พอได้หุงได้ปิ้งได้จี่เนาะ พอได้หุงห้า ก็ได้ห้าสอบนี่ละ มื้อนี้ก็สิได้ห้าสอบ ได้ห้าสอบของยายสิขวดออกกัน โอ้ย ขวดออกอยู่กัน อันนี้ขวดออกนั่นดิ ลูกเศร้าไฮ่เศร้านา เก็บถ่านซอยยาย เบิ่งติล่ะ หลานข่อยเก็บขวดถ่านซอยพุ่น เก็บไปได้จักสอบละ สี่สอบ สี่สอบ มันสามสอบหั่น นี่สอบที่สี่ นี่สอบ เก็บเอาน่ะ มันเต็มกระสอบ ยายขวดก่อน ค่ำมืดละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่เว็นก็ฮ้อนแดด เฮ็ดแต่เว็นก็นั่งขวดถ่านเมื่อย ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน หลานน้อยที่ละเฮ็ดซอย เสร็จซอย ลูกเศร้าไฮ่เศร้านา เก็บถ่านซอยยาย เบิ่งติล่ะ หลานข่อยเก็บขวดถ่านซอยพุ้น โอ้ พอได้หุงข้าว นึ่งข้าวพี่น้อง AI เก็บไปได้จักสอบละ สี่สอบ สี่สอบ มันสามสอบหั่น นี่สอบที่สี่ นี่สอบถ่านซอยกันเด้อ ก็พอได้นึ่งข้าวพี่น้องค่ะ พอได้หุงได้ปิ้งได้จี่เนาะ พอได้หุงค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ อันจะบ่ให้เฮ็ดก็จักสิไปเอาคลิปทางใด จักไปถ่ายคลิปทางใด คอนเทนต์ก็อยู่รอบ ผู้หนึ่งก็มาอันหัวดีแท้บุล่ะ ผู้หนึ่งก็ได้ หลานชายผู้หนึ่งก็ได้ หัวดีดี <laughs> พี่น้องเอ้ย ซอยติละหั่น เฮ็ดซอยกันพี่น้องค่ะ นี่
อุ้ย
อย่าปาก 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 เงียบ เงียบ เงียบก่อน ขอโทษขออภัยเด้อ ขออนุญาตเด้อ เก็บถ่านค่ะ ถ้าบ่เฮ็ด